ยังคงต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดนะครับสำหรับสถานการณ์การชุมนุมในวันที่ 14 ตุลาคมที่จะถึงนี้ และผมก็ย้ำมาโดยตลอดนะครับข่าวสารนั้นขยับและ มีการเปลี่ยนแปลงแก้เกมกันอยู่ทุกวันเพราะฉะนั้นต้องลุ้นกันทุกวันเลยนะครับว่า 14 ตุลาคมนั้น รูปแบบของการชุมนุมรูปแบบของการวางกำลังของตำรวจจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ที่เรามาพูดกันเนี่ยนะครับมันฉายออกมาจากการโพสต์ของคุณ ปกรณ์ซึ่งเป็นผู้ที่สนับสนุนหลัก การชุมนุมของ นักเรียนนักศึกษาที่ผ่านมานะครับโดยการเปิดขอรับเงินบริจาค เพื่อนำไปใช้ในการจัดซื้อจัดจ้างไม่ว่าจะเป็นรถห้องน้ำเครื่องปั่นไฟน้ำดื่มหรืออุปกรณ์ที่จะช่วยในการสนับสนุนการชุมนุมของ นักเรียนนักศึกษาก่อนหน้านี้ นับตั้งแต่การชุมนุมเมื่อวันที่ 19 กันยายนภาพของคุณปกรณ์ชัดเจนขึ้นว่า รถห้องน้ำที่มาให้บริการผู้ชุมนุมหลายสิบคันนั้นเป็นผลงาน ของคุณปกรณ์ พูดถึงรถส้วมหรือรถห้องน้ำเนี่ยนะครับฟังดูมันเหมือนกับเป็นเรื่องเล็กแต่จริงๆมันเป็นเรื่องใหญ่ มากนะครับ ในการดำรงอยู่ของการชุมนุมทุกครั้ง ก็ธรรมดานะครับคนเราถ้า ไม่มีที่ขับถ่ายแล้วถ่ายเรี่ยราดเนี่ยนะครับมันเป็นอะไรที่ย่ำแย่มากๆไม่มีที่ขับถ่ายอาจจะไม่มีที่ชุมนุม พูดอย่างนั้นได้เลยนะครับเพราะว่าคนเราเองต้องขับต้องถ่ายถือว่าเป็นองค์ประกอบที่สำคัญมากๆแต่ถ้าว่าล่าสุดเนี่ยคุณปกรณ์ออกมาเปิดเผยนะครับว่า รถส้วมเนี่ยหรือว่ารถห้องน้ำที่คุณปกรณ์เช่า จาก ผู้ให้บริการต่างๆเนี่ยนะครับรอบนี้เขาไม่เอาด้วย โดยบอกว่ามีเจ้าหน้าที่มาทำการเจรจามาพูดคุยในลักษณะที่เข้าใจได้ว่า หากเอารถส้วมหรือว่ารถน้ำเนี่ยไปให้บริการอาจจะถูกดำเนินคดีได้ ก็เลยทำให้ ผู้ให้บริการต่างๆรู้สึกกังวลและเกรงว่าจะถูกดำเนินคดี ก็เลยขอถอนตัวคุณปกรณ์ก็เอามาโพสต์แล้วก็เหมือนกับบนนิดหน่อยนะครับว่าการทำความดีเพื่อสนับสนุนการชุมนุมภายใต้ระบอบประชาธิปไตยนั้น ทำไมมันลำบากทำไมมันมีอุปสรรค มากมายถึงขนาดนี้อันนี้คือสิ่งที่คุณปกรณ์โพสต์เอาไว้ แต่แม้ถ้าเรารู้จักคุณปกรณ์เนี่ยนะฮะเขาเป็นคนเสื้อแดง ต้องใช้คำว่าเป็นตัวพ่อเลยนะฮะเป็นคนเสื้อแดงคนจริงคนจังเนี่ยที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยเห็นว่าจะยอมอะไรง่ายๆโดยเฉพาะเรื่องประมาณนี้นะฮะเรื่องแนวคิดทางการเมือง เรื่องการต่อสู้ทางการเมืองก็ ไม่ยอมอะไรง่ายๆแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะเพราะล่าสุดเนี่ยคุณปกรณ์เขาได้โพสต์ภาพนะครับเป็นภาพของโรงงานนรกเขาใช้ว่าโรงงานนรกมันเป็นคำเรียกแบบ hardcore หน่อยนะฮะก็คือ ก็ทำขึ้นมาเองเลยแล้วการห้องน้ำอ่ะโอ้โหคุณผู้ชมครับ คือเอาละงบประมาณมันอาจจะสูงขึ้นหน่อยแต่ปกรณ์ก็บอกว่า ถ้าสู้แล้วก็ไม่ยอมแพ้ก็คือเมื่อผู้ให้บริการรถเช่า รถส้วมรถห้องน้ำนี่นะครับเขาไม่สบายใจในสถานการณ์ที่เป็นไปนะครับเขาก็เลยบอกว่า งั้นทำขึ้นมาเองเลยอย่างภาพที่ผมใช้เป็นภาพของหน้าปกนะมันจะมีภาพของคนงานตามที่ปรากฏในรูปเนี่ยกำลังทำอะไรบางอย่างอยู่นั่นแหละครับ ก็คือเป็นไงเป็นการแต่ทันหรือเปล่าเนี่ย โอ้ถ้าทันในการให้บริการวันที่14ตุลาคมก็ต้องบอกว่าโรงงานนรกของแท้ นะครับเพราะว่าต้องทำงานแข่งกับเวลาวันนี้วันจันทร์ที่12ถูกไหมครับอังคารที่13วันพุธนี้แล้วนะครับก็จะมีการชุมนุมใหญ่ ก็นับถือหัวใจนะครับนับถือในความทุ่มเทและ เอาจริงเอาจัง นะครับคือถ้าเป็นคนธรรมดาธรรมดาทั่วไปเนี่ย โดยส่วนตัวก็เชื่อว่าคุณปกรณ์เองก็น่าจะถูกสกัดอยู่แล้วนะครับโดยตัวเองเนี่ย เพราะเคยมีคนไปแจ้งความดำเนินคดีในข้อหาเป็นผู้สนับสนุนเป็นท่อน้ำเลี้ยงการชุมนุมที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายตามมุมมองของอีกฝั่งหนึ่งถ้าจำก็ได้ก็เป็นคุณศรีสุวรรณ ก่อนหน้านี้ที่ออกมาพูดเรื่องนี้บ่อยๆรอบนี้โดนสกัด ก็คือผู้ให้บริการไม่ยอมให้เช่ารถส้วมแกก็ถึงขนาดจะสร้างขึ้นมาเองเลยนะครับ จะทำขึ้นมาเองเลย ถ้าพูดถึงเรื่องหัวใจเนี่ยก็ไม่ธรรมดา ถ้าเป็นคนธรรมดาทั่วไปป่านนี้ก็อาจจะถอยไปแล้วนะครับแต่นี่เป็นปกรณ์ คุณปกรณ์นะครับก็รอติดตามดูรอลุ้นกันดูว่า จะทำสำเร็จหรือไม่หรือจะ หาวิธีการแก้ไขปัญหา ในรูปแบบใหม่ๆก็ต้องรอติดตามฟังดูเหมือนเรื่องเล็กอย่างที่ผมบอกครับ ฟังดูเหมือนเรื่องเล็กนะครับแต่ไม่ใช่นะครับมันเป็นเรื่องใหญ่ ลำดับต้นๆเลยนะครับของการชุมนุมนะครับใหญ่กว่าเรื่องกินซะด้วยซ้ำไปคือยังไงเพราะว่าการกินเนี่ยคุณผู้ชมต้องเข้าใจก่อนว่าการกินเนี่ยมันมีพ่อค้าแม่ค้าเขาเอามาขายอยู่แล้วประเทศไทยของเราเนี่ยไม่ต้องห่วงแล้วครับ เรื่องการกินเนี่ยโดยเฉพาะในพื้นที่การชุมนุมเดี๋ยวก็มีคนเอาน้ำมาขาย เอาของใช้ต่างๆที่จำเป็นเนี่ยมาขายของกินเนี่ยไม่ขาดน้ำดื่มมันไม่ขาด นะแต่ที่ผ่านมากลุ่มผู้ชุมนุมเขาก็จะมีคุณทรายคอยสนับสนุนเรื่องพวกนี้อยู่แล้วแต่ต่อให้ไม่มีมันก็ยังหากันได้แต่ห้องน้ำเนี่ยนะครับรถห้องน้ำเนี่ย มันไม่ใช่ว่าใครก็มีมันไม่ใช่ว่าใครก็เอามาให้บริการได้นะครับเพราะนั้นเนี่ย ฟังเหมือนเป็นเรื่องเล็ก แต่เป็นเรื่องใหญ่ผมย้ำว่าเป็นเรื่องใหญ่ ส่วนการชุมนุมในวันที่14ตุลาคมก็อย่างที่ผมนำเรียนไปอาจจะมีคุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยนะครับที่ไม่ได้ติดตามข่าวสารเชิงลึก แล้วก็ติดตามข่าวสารแบบละเอียดเนี่ยก็อาจจะเคยประมาทผมนะครับว่า ที่ผมทำคลิปตอนที่แล้วไปบอกว่าเฮ้ยวิธีคิดเขาเปลี่ยนได้ตลอดเวลา เปลี่ยนได้ตลอดตอนแรกบอกว่าจะปักหลักที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย วันต่อมาอานนท์ไปพูดที่โคราชบอกว่าจะไปที่ทำเนียบตอน 5 โมงเย็น ล่าสุดเช้าวันนี้พาดหัวหน้าหนึ่งของมติชนนะครับ ซึ่งก็คงไม่ต้องบอกนะฮะว่าเป็นสื่อการเมืองที่ มีความน่าเชื่อถือแล้วก็ชัดเจน ก็พาดหัวตัวใหญ่เลยนะครับว่า 14 ตุลาคมล้อมทำเนียบ 14 ตุลาคมล้อมทำเนียบ นี่คือแผนล่าสุดที่ถูกประกาศโดยคุณอานนท์นำพา แน่นอนนัดรวมตัวกันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยตอนบ่าย 2 โมง ตอนแรกเข้าใจว่าจะอยู่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยพักใหญ่ เพราะก่อนหน้านี้เคยถามไปแล้วว่าจะมีการเคลื่อนขบวนหรือเปล่าคุณอานนท์บอกว่าเดี๋ยวรอดูสถานการณ์วันนั้นก่อน แต่สถานการณ์ยังไปไม่ถึงวันนั้นปรากฏว่าน่าจะวันเสาร์วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยคุณอานนท์ก็พูดเลย ว่ารวมตัวที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วหลังจากนั้น ตอน 5 โมงเย็น ก็จะเคลื่อนขบวนไปที่ทำเนียบ รัฐบาล เพื่อไปไล่พลเอกประยุทธ์ให้ลาออกตาม1 ใน 3 เงื่อนไขที่เขาประกาศก็คือไล่พลเอกประยุทธ์เปิดสภาวิสามัญเพื่อผลักดันร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของประชาชนและ3ก็คือปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ วันที่ 14 ตอน 5 โมงบอกว่าจะเคลื่อนขบวนซึ่งมันเป็นเวลาเดียว กับที่มีประเด็นพูดถึงก่อนหน้านี้ก็คือมีขบวนเสด็จพระราชดำเนิน ผ่านอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่จะมุ่งหน้าไปสู่พระบรมมหาราชวัง แล้วก็จะมีประชาชนจำนวนหนึ่งไปรับส่งเสด็จและใช้คำว่าถวายความปลอดภัยนะครับมันก็เลยจินตนาการไม่ออกว่าเอ๊ะตอนนั้นขบวนเสด็จก็มา ตอนนั้นมีประชาชนจำนวนหนึ่งที่ไปรับส่งเสด็จ และมีประชาชนจำนวนหนึ่งที่จะมาไล่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์และก็จะเคลื่อนขบวนไปที่ทำเนียบรัฐบาล การจัดการทั้งเวลาสถานที่รูปแบบจะเป็นอย่างไร เอาจริงๆนะฮะมันจินตนาการภาพไม่ออกว่ามันจะเป็นแบบไหนเพราะทุกครั้งนี่มีการชุมนุมกันเนี่ยนะครับเอาแค่กลุ่มเดียวนะ บางครั้งนะคนมาเยอะมันก็ผิดแผนไปหมดอะ ว่าจะอยู่ตรงนี้ไม่อยู่ตรงนี้ไม่อยู่ตรงนี้พอคนมาเยอะมันก็แน่นไปหมดแต่รอบนี้มี2กลุ่ม และมีตำรวจถึง95กองร้อยนะครับ มีตำรวจมากถึง95กองร้อย ไม่ใช่น้อยๆนะครับ นะเพราะนั้นเนี่ยที่เราติดตามข่าวเราเห็นว่าผู้ชุมนุมเขาประกาศ และมีการเผยแพร่แถลงการออกมาเรื่อยๆว่าจะไม่ขัดขวางขบวนเสด็จนี่นะครับ แต่หน้างานมันดูไม่ออก การชุมนุมมันมีธรรมชาติของมันอย่างหนึ่งที่จัดการไม่ได้ การชุมนุมไม่ใช่การไปเข้าเถียไม่ใช่การไปเข้าแถวไม่ใช่การไปเข้าค่าย ที่จะมีกฎกติการูปแบบชัดเจนไม่ใช่ การชุมนุมมันมีธรรมชาติที่จัดการไม่ได้บางอย่างถึงเรียกว่าเป็นการชุมนุมทางการเมือง เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้12เดี๋ยว13เฝ้าดูสถานการณ์ต่อไปอย่างใกล้ชิด เพราะตอนนี้เริ่มมีข่าวออกมาแล้วว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ เริ่มเจรจากับทางแกนนำแล้วนะ ขอความร่วมมืองดการแสดงออกบางอย่างที่ไม่เหมาะสม ในวันและก็ห้วงเวลา ที่เป็นเรื่องที่อ่อนไหว เฝ้าดูสถานการณ์ไปเรื่อยๆนั่นเป็นเมนหลักนั่นเป็นเมนหลักส่วนเรื่องที่พูดเมื่อสักครู่ก็คือเรื่องของห้องน้ำ ยอมใจกันจริงๆนะครับคุณปกรณ์เนี่ย